ตัวประกอบคนนี้ทำไมคุ้นๆนะ จับโป๊ะแอนทองประสมโผล่เข้าฉากอกเกือบหักแอบรักคุณสามีค่ะ Acting Coach Stand In ตัวประกอบผู้จัดเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆค่ะสำหรับผู้จัดละครอย่างแอนทองประสม ที่ล่าสุดก็โดนจับโป๊ะว่าแอบเนียนไปร่วมเข้าฉากเป็นตัวประกอบให้กับละคร ในเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ซึ่งยกกองไปเก็บภาพสวยๆถึงประเทศเมียนมาล่ะค่ะ งานนี้เห็นแค่ข้างหลังแต่ก็ไม่รอดสายตานักสืบโซเชียลอยู่ดี กระทั่งสาวมิวนิษฐานางเอกของเรื่องเองก็ยังแอบแซวว่าขอเห็นหน้าหน่อยก็ไม่ได้แหมเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆล่ะค่ะ